วันนี้พามาดูครับ อัดลูกปืนล้อหลัง d-max ออก เนี่ยครับ เราเอาปิ้นออกก่อน เอาปิ้นล็อกออกก่อนนะครับ แล้วก็มี เครื่องมือพิเศษตัวนี้ครับ เป็นตัวรองอัดลูกปืน เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับต้องใช้แท่นขนาดใหญ่เลยนะครับ แท่นเล็กเอาไม่อยู่ เอาไม่ออกครับ เพราะว่าลูกปืนล้อ d-max แน่นแน่นมากครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เนี่ยครับเครื่องมือพิเศษอัดลูกปืนล้อหลัง d-max ใช้ได้เฉพาะ d-max ครับ d-max ตัวเก่าตัวใหม่ได้หมด All New ได้ครับ นี่ครับ ใช้แท่นอัดขนาดใหญ่ มาอัดกันครับ โอ้โหแน่นมากครับ ลั่นเลย ออกแล้วครับ ถ้าไม่มีเครื่องมือพิเศษครับ เปลี่ยนไม่ได้ครับ พอดีมั้งรุ่นนี้ อ๋อแหวกออกหน่อย ทางเหล็กออก เอาไว้ริมๆ ให้เพลามันผ่านออกไปได้ เรียบร้อยครับ อัดออกมาแล้วเดี๋ยวเราต้องอัดลูกปืนออกอีกที ครับหลังจากที่เราอัดเพลาออกแล้วครับ ต้องมาอัดลูกปืนออก จากเสื้อลูกปืนก่อนนะครับ ดูขั้นตอนการอัดลูกปืนออก แบ่งปันความรู้ครับ จะได้เอาไปทำเปลี่ยนได้ อัดออกมา กด กดมาเพื่อน เรียบร้อยครับ อัดลูกปืนออกมาแล้ว เดี๋ยวนำอุปกรณ์ไปล้างก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนการอัดเข้ากัน ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปหน้า กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการอัดประกอบลูกปืนล้อหลัง d-max กัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ